อ๋อ เราสิออกอยู่ ป๊าดโต จนเพียงคอคือมากะด้อกะเดี้ยแท้สู ขี้ตมควายหั้นน่ะ สบายดีพี่น้อง ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ทางนั้นฝนก็สิตกพี่น้องเอ๋ย อ้าว สัว สัว เรือนหลังใหม่ผัดสังกะสีเก่า มันคือเป็นจั่งซี้ มันละดูหมองไปเลย
เอ้ยบ่ร้ายกับหมื่นหนึ่งเองว่ะ
ฮะ
เองขอตัวอยู่ว่าบ่ร้ายกับหมื่นหนึ่ง
ผู้ใหญ่ใจดีขาอยู่ที่ไหนคะ ช่วยเจ๊ดำที หมื่นหนึ่ง โอ้ อ้าวมันสิกินงัวแล้วทางน่ะ เออบักไก่ <laughs>
เอ้ยหัวเติมเดือนมันก็สิปืนเด้อกันแล้วบ่มันบ่ถือปากมันพวกมันอยู่ในรักเนี่ย
สัว มันโดดไปใส่บักไก่ใส่แคทไปเอาแม่
ลาลา
แคท โอ้ยกูหวาดเสียวเด้สู
จูงออกแต่ลูกซะก่อนเนี่ยหน้าใคร
มันสิจูงได้บ่มันก็โดดเพราะมันนั่น
บ่ได้ยากได้บากกันนะ
ไปเอาไปเอา
แม่น่ะมีแต่หีบอยู่ได้
มาแม่มาแม่มาแม่
เอ้ยมาแม่ไก่น้อย มันบ่ได้ย้านนะหางัวสิเตะนะ สูสัมปะเตอะอื้ออิหยังอันนี้นะ มาเฮ้ย ทางหน้านี่คืออะไร
เอาศอกมันน่ะนะเฮ้ย
มันจะเป็นทรงอะไรวะ
เอาฮะก็บอกเจ้าอยู่แบบหลังอยู่เฮือน
เดี๋ยวล้างหน้าบ้านน่ะนี่
ทางในน่ะเฮ็ดห้อง
เออเฮาว่าเฮาสิขันเห็ดห้อง
อืมคันว่าเรือนไม้ก็เศษไม้ก็เต็มอยู่เนาะสู โอ้ อืม เมื่อยเด้ปวดกระตงกระโต โตเฮ็ดกินหยังก่อเฮ้ย
โอ้ยเอ็งแกงหน่อไม้
โตอย่าสิมาเว้าสู่เอ็งฟังเด้อเฮ้ยเอ็งเบื่อ
เบื่อก็จะกินยังไงเอ้ย กินไปตามมีตามเกิดอยู่แล้ว กินไปวันๆ
กินไปวันวันบ่ แกงไว้ก็กินฮอดบ่เบิด มื้อนั้นน่ะ
เช้า
นี่อีกนี่จักสิกินหยังนี่ มื้อวานนี้เอ็งซื้อจิหล่อมาเฮ้ย แสนหนึ่งได้อันได้อันได้ร้อยสามสิบ บัดบ้านนาบ่อขายเพราะบัด แสนหนึ่งน่ะได้ร้อยหกสิบหกโต มันละห่างกันปานฟ้ากับเหว
อันนี้ก็สิเฮ็ดกันไดลงมา
อืม คันไดทางนี้
อ่า
แล้วก็ก่อตีนบันได
อันติดมันได้นะเขาเจ้าสิเอาไม้เห็ดห่านเอาบ่ได้กอ
เออ ไม้เหลืออยู่ว่าซั่นซะ
อืม
แล้วเสาตัวนี้น่ะเสาของไผซะ
นี่เด้เสาสิเฮ็ดมุงตีนคันไดลงมานี่เด้
อ๋อ เนาะสู กูน่ะเข้าใจว่าเขาสิ อั่น เอาสังกะสีไม้เหลื่อมยาบยาบมาได้สู
เป็นเอามาจะเนาะเอาจังกับพี่ใหม่เลยเอ้ย
เออ จะมาตาบหลังคาว่าซั้นบ่เฮ้ย อืม
ติดแล้วเฮ้ย
จะมาจิกหลังคาว่าซั้น ป๊าดโตเนาะสู แล้วทางกลางนี่สูสิเฮ็ด อ่า ร่องน้ำลงไปเลยบ่สู หรือยังไง <laughs> บ่
สบายดีพี่น้อง
หา
อ๋อ
ยังไง
บ่ทันได้คูณหน่อยเนาะทันได้แล้ว
มุงหลังคาล่ะพี่น้องเอ้ย นี่นะนี่มันก็ทางลงมานี่แหละนี่
อืม
นี่สิให้มันไปไส
ของแนวอัน
กูสิแนะนำเด้อฝังท่อค่ะ ใส่ท่อ พีวีซี
ป่าไปเลยเนาะตรงๆเลย
ไปเลยเออนี่ ลงไปนี่ ก็สระบอได้ คูณกันได้สูงเติบนี่ อะลี สิได้คูณสูงเติบ
อืม
ต่ออิหยังเฮ้ยนี่ ต่อไม้บ่ ฝนเพิ่นคือบ่ตกบ่ เพิ่นคือร้องหึ่นๆอยู่
โอ้โหมันไปทางสารเธอเองว่ะโอ้โหมันเกี่ยวกัน
พระเจ้าก็ไว้ได้ปูแป้นกันแล้วเลย
อ้าว เขาปูแล้วล่ะตินี่นะ
อืม
แน่นอน
อ้าวสู
แล้ว
ไสขึ้นทางใดบาดนี้ เขาขึ้นทางใด
บ่มีทาง
เขาขึ้นผู
พูดเขาขึ้นเชียงสิ
ก็เขาขึ้นกันได้เพียงเขายังโยก
อ้าวพี่น้องป้องปาย เราลืมสังเกต
อืมแล้วได้เฮ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปูแล้วเรียบร้อยแป้นนั้นยังแต่แอบ
นี่เขาขึ้นเที่ยงแล้วเขาก็ยวงนี่
เฮ้ย
หึ
เอาไม้ไผ่นะมาตีอ้อมไว้ก่อน อย่าเผาแอ้ม มันร้อน
<laughs> ปพ้นมาเลยใช่
ยามหนาวซะก่อน โอ้
เฮ็ดมือแน่แน่แน่และทาง
อืม กระปูเรียบร้อย โอ๊ย จะแม่นมือเป็นการเป็นงานนะ
ถ่าย
บ่ได้ให้ความร่วมมือในกล้องกับมึงเด้อ มึงอย่าให้ iPhone สิบเจ็ด ออกนะ
อืม
กูสิเชือดมึงมาเบิ่ง
อืม
เขากระปูเรียบร้อยเนาะ เขาปูนี่เขาตอกตะปูอยู่มาเฮ้ย
เออเออแน่นอน
โอ้ยแต่ปูห่านเจ้าจังสิเบิดแล้วไปซื้อ <laughs> เอาอ่ะ
<laughs> ย่านว่าเหยียบเพราะว่าเดือง
มื้อนี้ก็มินนี่เอาลงมาส่งให้
บ่มีเดืองเฮ้ยตัวไปโลด
ก็ขึ้นได้ มื้ออื่นก็เจ้าจังสิเฮ็ดบันไดได้ขึ้นอยู่หรอกมื้ออื่น
แน่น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 
ได้ขึ้นเบิ่งทั้งเทิงอยู่หรอก
ตอกเรียบร้อยคู่แพน เครื่องตะปูนั่น
อืม จักแม่นเขาตอกม่วนบ่เฮ้ย
เออ
อืม ปูแป้นพี่น้อง แป้นนี่ก็บ่ว่าดอกท่านผู้ชมเอ้ย ก็โอเคอยู่
อืม
หลังคาไปทางพื้นก็โอเคเนาะเฮ้ย เนาะ
อืม
ทางนี้นะ
ทั้งหนุ่มมันยังใหม่อยู่ได้
อืมทางลุ่ม
อ้าวก็เพราะมันบ่ได้ถือแดดถือฝนเฮ้ย
มันบ่ได้ถูกแดดถูกฝน มันคือเป็นจั่งซั้นว่าบ่ทางร้านเพราะว่าเนาะ
โอ้ยเฮือนหมื่น
ก็ดีแล้วเฮ้ย เอ็งจั่งบ่แสบตา
ไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮือนหมื่นหนึ่งก็เอาแล้วซ้ำนี่
เนาะ
เออ
หาใช้ได้เนาะสู เขาก็เว้ามาสี่หมื่นก็ตาสวดบ่ได้ซ้ำ
เออ
สี่หมื่นเป็นสี่หมื่นปลายพุ่นเด้อ
อืม
โอ้ยค่าสร้างก็ว่าพื้นก็ทั้งเขาเจ้ามากมาเห็นเนาะ
อืม มื้ออื่นก็ตัวนี้ มุงตัวนี้
อืม
ป๊าดโต เขาก็เก่งอีหลีเนาะ
อืมตัวนี้กับอันตีเส้นและมืออื่น
อันนี้ประตูบ่เฮ้ย มันใหญ่ปานนี้บ่ประตูเรือนเลาน่ะบ่
มีประตูมีหน้าต่างพร้อมได้นะอ้าย
คือจั่งว่าแนมขึ้นไปคือจั่งว่าบ่ได้ใหญ่ปานใด
แต่ว่าแนวอันเฮาก็บ่ได้ขึ้นจักเทื่อนี่เนาะ
อืม บ่ได้ขึ้นจักเทื่อใดเรือนเลาน่ะ
เออบ่ได้ขึ้นจักเทื่อ
เข้าไปแต่ในตาราง
อืมเข้าไปแต่ในตารางละ
เออ อั่น เหล็กตัดนี่เขาเจ้าก็ขายบ่
อืม
เอาเอาซื้อเลยลุงตุ้ยว่ะ
น่ะพี่น้อง มันมาแนวใด หือ
อยู่ในตะลงตะลางกันแหละ
เออ
ของกระเจ้าขายเลยลุงตุ้ยว่ะเขาขายแล้วน้อยว่าซั่น
บันไดน่ะสิเอาตัวเก่านี่บ่ ฮะ ทางบันไดนั้นยังดีอยู่เฮ้ย หือ บ่เอ็งสิเบิ่งก่อน เออ ดีอยู่เฮ้ย ดีอยู่ ต้องเสริมมันแหละเฮ้ย
หึ
ต้องเสริมเขาอย่ามาหลุด ผู้หนักหนักนี่
ย่ำตะปูน้ำเนาะ
แม่นหั้นเดะนะ ตอนมันมันจีกออก
เออก็จะก็ต้องย่ำอีกแหละเฮ้ยก็จะก็ต้องย่ำอีกแล้วตะปูนะ
อืม เรือนไม้ก็เศษไม้ว่าซั้น เรือนปูนก็เศษปูน นี่แมวตัวนี้อีหลีสู แม่นอีหลีนี่แมวตัวนี้ไปกัดแมวน้อยตายนั่น เออ หากะเห็นมัน นี่ไงพี่น้องฆาตกร
มาอยู่ในเวสามปีนี่แหละได้เฮ้ย
มันคิดแนวใดบ่มันจั่งไปกัดแมวน้อยน่ะเบาะ
ของยามกลางคืนมันไปเบิดคืน
วันขึ้นชอดแจ้งนะมันจะน่ะมาเดี๋ยวนี้นะ
ตื่นเช้ามามื้อนั้นยามมื้อเช้าแง้วแง้วอยู่ คือสิแม่นมันตีกันกับตัวแม่บ่น้อหรือจั่งใดน้อ หรือว่ากับซุมน้อยหั้น ซุมน้อยคือสิเสียงใหญ่แท้
ผมแม่มันอยากไปหาแม่มันมันจะพบลูกมันบ่จะเฮ้ย
หาลูกมันถิงบ่
อืม นี่นะที่เราเนี่ย
<coughs> ย้านอยากไปหาแม่มันนั่นแหละเบิ่งทรง
เออ
หรือฆ่าลูกมันถิ้ม หากตัวหนึ่งน่ะเสียเลยเดี๋ยวนี้บ่เห็น มันเสียหรือมันฆ่าตายก็บ่รู้ เพราะว่ามันเหม็นเน่าอยู่ยังบ่ได้เบิ่งอยู่
อืม
มันเน่าแรงแรงพู้นแหล้วคันมันตายก็ดาย
อืม
ตัวนั้นน่ะก็ยังจนเหม็นเน่าจั่งได้กึ่งอั่น กึ่งตู้ออกมา
อืม
กึ่งตู้ออกมาเพราะว่าเห็น กัดผัดกัดคอด้วยเด้อสู
เออ
ขนาดเนาะ
โอ้
บ่เฮ้ย
ช่างเป็น
คือว่าไปกัดแมวน้อยนะเฮ้ย
แต่จั่งว่าไปกัดแมวน้อยเองว่ะ เองก็บ่ได้มักดอก ก็ว่าบ่ได้ถึงขนาดว่าชังดอก หาก
อืม
อยากให้มันใหญ่แล้วก็สิให้คนเอาไปเลี้ยงว่ะ
อืม
แมวใหญ่ยังว่ามันรู้จักบ่อนขี้เนาะ
เอออีแคทว่าเฮาก็จะเลี้ยงอยู่
<coughs>
แล้วมาลงขี่ตะลุมตะล่างอีแคทว่า
อันนี้ผาด
แม่นะ
ก็เว้าอยู่ว่า เออ มันสิไปทางใด มันสิไปทางใด
เอาอยู่อ่ะ
บัดแล้วเพราะว่าตาย ออกมาจากห้องน่ะตายแล้ว มันกัดตายแล้วตัวหนึ่ง
มันไล่หนูได้เฮ้ย
เออ แมวมาอยู่เรือนน่ะหนูก็บ่ได้มี
เออมันบ่ได้มีหนูได้ตะกี้นี่เที่ยงเองนี่หนูน่ะ
ก็นั่นแหละ ในเรือนก็สิเว้าบ่
ว่ามันอยู่แล้วมันบ่ได้มีหนูได้
มันแล่นขึ้นพื้นรถนะ อันนี้คนบ่อยู่แล้วแมวเข้าไปอยู่
อืม
สุดท้ายก็ลูกแมวก็ตายสองตัวเห็นสองศพ
บ่คนบ่อยู่ละกับแมวอยู่แล้วมันก็บ่น่ะแล้วเฮ้ยมันก็บ่มีหนูได้
แต่ว่า ตัวที่สามน่ะ หากตัวที่สามน่ะมันเห็นมันแล่นตามหลังเองอยู่ เองก็ปบกับบักอ้วนลงร้าน ปบลงไปกินข้าวแล้วขึ้นมาแล้วก็บ่เห็นจักมันไปไสเลย
เออ
คันมันลี้อยู่แถวนั้นน่าสิเห็นอยู่
อืม
เห็นมันตายแล้วก็น่าสงสารมันเลือดกองอยู่จักแม่นสาด
โอ้
กัดปานเสือ
อยู่ในเฮืออยู่ในเทียงนี่มันก็ยังแสงนะเดี๋ยวนี้มันเห็นได้ไว้แนวอยู่แนวกินพาซีงุ้มมันสิได้อีก
นี่แหละ ตัวนี้แหละ แมวตัวนี้แหละ
แต่เก่าแล้วก็พาชี้มึงมาแล้วแหละ
หรือว่ามันมีอีกตัวหนึ่งบ่
ตัวเดียวนี่แหล้วของเตงน่ะ
บ่เว้า อั่น ตัวเห็นอีกบ่วะ หากเอ็งเห็น หากะเห็นแมวสีนี้ แบบนี้เข้าไปในเรือนมื้อนั่นแหละไปกัดนะ
อืม
เคยเห็นอยู่มันตีกันน่ะ
เอา
ผ้า
บ่ค่อยเห็นแมว
เฮ้ย ผ้าอยู่ในเปิงน่ะเฮ้ย จนมุ่นเบิด
หวา
เออ จนลงไปกอง มันตีกันน่ะ ไคละว่า อั่น หิ้งพระบ่ลงเบิดน่ะ
เออ
มันตีกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่ เสียงบักดังดังหนึ่ง
เนาะจะแม่นไปคบกันกับแม่มันน่ะ
บ่ สองตัว ตัวสีแดงคือกันไปขบกัน
เออ
ไปตีกันยามมื้อเช้า หกโมงเช้านี่แหละ
อืม
แล้วง่าวง่าวง่าวแล้วบ่ จนเข้าความฝัน ฮ้วย บ่เงียบจักเทื่อ เอ็งเปิดประตูออกไป มันโดดออกมาบัดนี้ตัวหนึ่ง
เออ
แล่นออกมา มาตามขอบประตู พ้งด้ง ออกไปแล่นเข้าไปอีกบัดนี้สิไปจัดการตัวอยู่ใน
อืม
ตีนคีนพ้งด้งแน่ เป็นจั่งใด สุมาเฮ็ดให้กูบ่ได้หลับได้นอนนี่หวะ มาอยู่ก็สิอยู่เงียบเงียบก็บ่ โอเคพี่น้อง เว้าเรื่องแมว เว้าเรื่องแมวอยู่ในเรือน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มึงดูพู้ ฝนตก ฟ้าร้องบึ้มบึ้ม